ก็ง่ายที่ต้องอ่านสคริปต์อย่างเดียวค่ะ แต่ว่าก็ยากนิดนึงในที่แบบพยายามจะไม่ตื่นเต้นแล้วแบบเผลอแบบกัดลิ้นตัวเองนะคะ
63ให้มาแถวกลางนะคะ แล้วใครที่ไม่ได้ลงทะเบียนมาเดี๋ยวต่อเพื่อนแถวสุดท้ายนะ
ชื่อว่าชะเอมค่ะกวิตาธิลิขิตอยู่ปี 2 นะคะ เรียนสาย 3D ค่ะ วันนี้มาเป็นพิธีกรให้ Beyond Animation Festival ค่ะ
สวัสดีครับชื่อภูผาครับผมตากล้องครับผมเพื่อนเรียกมาครับก็ถ่ายได้อยู่บ้างครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิลาลักษณ์พรหมลา อยู่แขนงทีดีค่ะ มาเป็นตากล้องให้ค่ะ ใช่ค่ะ ชอบทำกิจกรรม เพราะว่าได้เจอเพื่อนใหม่ๆ ได้รู้จักการรับผิดชอบที่มากกว่าเดิม แล้วก็ช่วยการทำงานเป็นทีมค่ะ
<laughs> ชื่อปุณนันท์ครับชื่อเล่นชื่อปุณครับ อยู่ปี2แผนก 2D ทำหน้าที่เกี่ยวกับการคุมเรื่องการไลฟ์ครับ การ switching หน้าจอ แล้วก็คุมพวกกล้องครับ เคยครับ2-3 ครั้ง มีทั้งส่วนตัวและคณะครับ แต่ว่าในลักษณะของแบบมีเครื่องครบครันจะเป็นของคณะมากกว่า ส่วนส่วนตัวจะเป็นพวกแบบ stream ส่วนตัว
สวัสดีครับ ชื่อลีโอนะครับ เป็นตากล้องครับ ตื่นเต้นครับงานแรกครับ
สวัสดีครับ ทิวไม้ครับ วันนี้มาร่วมงาน Beyond Animation ครับ มาฟังคุณเซบาสเตียนแชร์ประสบการณ์การทำงาน
สวัสดีค่ะซันนี่ค่ะ ก็เป็นรุ่นพี่จบแล้วนะคะ เพิ่งทำ thesis ไป ก็มาฟังคุณเซบาสเตียนเหมือนกันเผื่อได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆค่ะ
The objectives of this endeavor today are to facilitate the exchange of knowledge in the creation of 2D animation works and to foster a community of individuals who appreciate, value, and are interested in the animation.
So I'm Sebastian, and I will be talking with you this morning about, well, 16 years of career in animation and in comics.
ทางสตูดิโอสยามก็เริ่มต้นที่เอาเทคนิค 3D กับ 2 มิตินะครับ 2D and 3D มาผสมผสานกัน
We used very, very different technique to do the whole film, and actually one thing is we were only three people to do this movie. So this flow of narration is very different. For example, I always try to move the text from one side to another of the screen.
First of all, it's a privilege to be able to listen to your stories and your ideas, and I'll keep the questions short. So, when we come to the storytelling, what are the advice that you can give to the aspiring storyteller or the director that can be used in any form of media?
เขาบอกว่าจริงๆแล้วมีเดียแต่ละอย่างเนี่ยมันมีเงื่อนไขและกลไกที่แตกต่างกันในการช่วยให้เราเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งได้ ดังนั้นเรามักจะไม่ค่อยสร้างเรื่องเรื่องเดียวที่ใช้เล่ากับทุกมีเดีย
Everybody, Sebastian. ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
อาจารย์ประกรณ์พรหมพิทักษ์ครับ สอนอยู่ที่คณะ Digital art ครับ ได้เห็นวิธีการทำงาน และสิ่งที่เห็นชัดที่สุดคือ อารมณ์ของงานที่ออกเป็นฝรั่งเศส ตรงนั้นเห็นชัด แล้วก็มีความร่วมสมัยนะฮะ แล้วก็เห็นวิธีคิดในการใช้สีในการสร้าง layer ต่างๆ ก่อนที่จะงานจะออกมา ได้มุมมองแล้วก็ได้รู้ขั้นตอนและเทคนิค แล้วก็รู้ว่าในโลกสากลนั้นเขาทำงานกันอย่างไรเลเวลแค่ไหน แล้วก็จะต้องปรับตัวเองเนี่ยให้อยู่ในโลกสากลอย่างไง
ชื่อนุชค่ะ เป็นคนที่ประสานงานให้กับงานนี้อยู่ค่ะ มีประสบการณ์แล้วจากปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นปีนี้ก็เตรียมงานได้แน่นขึ้นค่ะ แล้วก็สนุกกับ staff แต่ละคนแบบทุกคนให้งานความร่วมมือดีมาก
Okay, today we are going to dive all together into how to craft stories. So mainly our subject of today will be storytelling.
พอเขาเลือกเป็น feature film แล้วใช่ไหมแล้วเขาก็มาคิดถึงว่าสัดส่วนภาพแบบไหนที่มันจะสะท้อนถึงธีมหลักที่มันมีในเรื่องที่มันจะมีcharacter สองตัวค่ะ
Some idea that we throw in but didn't use.
Okay.
We have some keyword like goosebump, treasure hunt.
In the town called Sunset Town. It's a story about a mystery, a murder mystery in that town. That's like there's been cases of kids, children that's been missing.
Okay, so if feature, you need to have a main storyline that is really, really clear and unravel easily. This one is this one. Okay. Here, oh, sorry.
อาจารย์พัฒน์ครับผมเป็นรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาคณะ Digital art มหาวิทยาลัยรังสิตครับ ชื่องานเต็มๆว่า Beyond Animation Festival แต่จริงๆ ตัวชื่องานเนี่ยมันเป็นร่มใหญ่มาจากสถานทูตฝรั่งเศสนะครับเป็นคนจัดงานมหกรรมฉายภาพยนตร์ animation ทีนี้เราได้มีโอกาสไปเป็น partner กันไปทำความร่วมมือกันแล้วเราก็เลย create งานย่อยในงานใหญ่ก็คือเราจะใช้ชื่อว่า Master Class Workshop Master Class Workshop เนี่ย คือมีทั้ง Master Class ด้วย แล้วก็มีเวิร์กช็อปด้วยนะครับ ตัวงานก็จะเป็นการเชิญวิทยากรที่มาจากต่างประเทศ ซึ่งเราก็จะเชิญศิลปิน หรือว่านักทำงาน animation หรือคนที่มีbackground เกี่ยวข้องกับงาน animation เนี่ยนะครับ แล้วได้มีเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็น professional เราก็ร่วมกันกับสถานทูตฝรั่งเศสในการไปเชิญวิทยากรเนี่ยมาจัดงาน Master Class ที่มหาวิทยาลัย ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ในการที่เราจัดงานนี้ครับ แล้วก็วิทยากรครั้งนี้ชื่อคุณเซบาสเตียนฮิเวิร์ดมาเล่นะครับผม ซึ่งก็เป็นผู้ช่วยผู้กำกับนะครับในงาน animation เรื่อง Little Nicholas นะครับผม แล้วก็ท่านยังเป็นนักเขียนภาพประกอบ เป็นนักเขียนการ์ตูนช่องนะครับ แล้วก็เป็นนักทำงานเป็น animator ด้วยนะครับผม ในงานเวิร์กช็อปที่อาจารย์เขาเตรียมมานะฮะจริงๆก็สนุกมากเลยเพราะว่าอาจารย์เขาบอกว่าครั้งนี้เขาอยากได้คนจำนวนค่อนข้างเยอะ หมายถึงว่าสามารถที่จะอาจารย์เขาเป็นอาจารย์อยู่ที่นู่นด้วย เขาก็เลยบอกว่าเขาอยากได้คนสักประมาณ 60 คนหรืออะไรเงี้ย เราก็เลยมีการจัดเตรียมลูกศิษย์ของเราไว้ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวเวิร์กช็อปเนี่ยตั้งใจที่จะเอามาพูดถึงเรื่องของการเตรียมการก่อนการถ่ายทำเนี่ยแหละ ก็คือขั้นตอนการทำงาน before pre-production อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งอาจารย์เขาบอกว่าด้วยความที่เขาเป็นนักเล่าเรื่อง เขาก็เลยอยากที่จะมาสอนเราหรือมาแนะนำกลเม็ดในการที่จะ จัดการกับเรื่องราวที่เรามีเนี่ยว่าในเรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ยจริง ๆ แล้วมันไม่ได้ทำได้แค่ animation บางทีเรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้เหมาะที่จะเอาไปทำ animation แต่มันอาจจะเหมาะเอาไปทำการ์ตูนช่อง หรือมันอาจจะเหมาะเอาไปทำ graphic novel เขาพยายามจะสอนเราในว่าเขาจะช่วยเราดูว่า มันเรื่องแบบนี้มันควรจะไปออกแพลตฟอร์มแบบไหน
ผมอาจารย์ฟอน จากคณะ Digital art แขนง 2D ครับผม จริงๆก็หน้าที่หลักๆ คือเป็นหน้าที่ประสานงานกับทางสถานทูตฝรั่งเศส แล้วก็ทำหน้าที่เป็น moderator ขนาบข้างกับตัววิทยากรเพื่อช่วยแบบถ่ายทอดองค์ความรู้ และ make sure ว่าผู้เข้าร่วมจะเข้าใจเนื้อหาและสาระของตัวองค์ความรู้ครับ เขาคงได้รับการเปิดโลก ต้องใช้คำนี้เพราะว่าจริงๆ แล้วเราน่าจะคุ้นเคยกับ environment ที่พบเจอคนทำหนัง animation สัญชาติไทยเป็นหลัก แต่ว่าเราได้เจอ นักทำหนัง animation สัญชาติฝรั่งเศส ซึ่ง วิทยากรที่เราเชิญมาเนี่ยเขา มีความถนัด ในสายงานของเขาหลากหลาย part มาก ตั้งแต่การเป็น compositioning artist ไปจนถึงเรื่องการวาด และการสร้างการ์ตูนในหลายเครื่องมือหลายแพลตฟอร์มอะไรเงี้ย มันทำให้เขาเห็นความเป็นไปได้ว่าคนคนหนึ่ง ทำอะไรได้หลากหลายขนาดนี้ได้หรอ แล้วเขาต้องอาศัยต้นทุนความเข้าใจความรู้ กี่ศาสตร์อะไรเงี้ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นการเปิดโลกเขาทางด้านนั้น